สวัสดีครับผมพบกับผมเชษฐ์ ชาแนลคือเก่านะพี่น้องเนาะ พาชมบรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าๆครับผมอากาศก็ดีดีพี่น้อง เบิ่งวิวรอบๆ อากาศเย็นสบายดี บรรยากาศช่วงเช้าๆบ้านเฮาเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาอยู่ทุ่งนาเนาะ อากาศก็ดีจั่งซี้แหละครับผม อันนี้มันเป็นสวนเกษตรพอเพียงของคุณพ่อเปี่ยมแสงทองนะครับผม ของพ่อเฒ่าเองครับผม มีหลายอย่างอยู่ครับผมมีหมูมีหมูป่า มีหยังหลายอย่างมีเป็ดมีไก่มีฮวกมีเบิดเนาะพี่น้อง บ่ได้พาย่างเลาะเบิ่งเนาะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆวิวลมเย็นลมเย็นนะพี่น้อง นี่ก็สวนปาล์มเพิ่นเนาะ สวนปาล์มก็5 ไร่พุ่นละครับผม อันนี้ก็บ่อฮวกสองบ่อ ตรงพุ่นก็บ่อกบครับ ตรงพุ่นก็โรงสีมีหมูมีหยังพร้อมเนาะครับเนาะ ทางพุ่นก็มีหมูป่าหมูหยังคือกันครับทางพุ่น บรรยากาศดีครับตอนเช้า ร่มรื่นดีนะ